บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ค่าอะไรบ้าง ไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Tida Channel อีกเช่นเคยวันนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนว่าวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเงินค่าอะไรออกบ้าง ค่าแรกก็คือค่ารูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ได้ สองร้อย ก็ สองร้อย เหมือนเดิม ได้ สามร้อย ก็ สามร้อย เหมือนเดิมค่ะค่าที่สองก็คือค่าเดินทางโดยสาร แบ่งเป็นค่ารถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ค่ารถบขส ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ คราวนี้หลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ เงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน สามพัน บาทจะได้ไหม คำตอบคือกำลังดำเนินการค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการให้อยู่ คาดว่าจะจ่ายให้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่วันนี้ยังไม่ทันนะคะ เราก็ลุ้นกันต่อไป และคนที่จะได้เยียวยา สามพัน ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือคนที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอย่างอื่นของภาครัฐเลยนะคะ เรียกว่าการเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ เป็นการเก็บตกคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ รัฐบาลจึงมีการเยียวยาให้ สามพัน บาท คาดว่าจะจ่ายภายในเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวได้วันไหนอย่างไร Tida Channel จะรีบมารายงานข่าวให้ฟังวันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้สวัสดิการเหมือนเดิมอยู่นะคะ วันนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย